สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศจ.ธงชัยแจ้งค่าสถานที่จัดงานแตงโมเท่าไรกันแน่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่หลายคนต่างให้ความสนใจกันอย่างมากจากกรณีประเด็นเมื่อนางพนิดาสิริยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมนิดาไม่พอใจแอนนาทีวีพูลและฮิปโปฉันชนะที่ให้ข่าวกรณีเปลี่ยนสถานที่จัดงานแตงโมนิดาโดยไม่มีการปรึกษาคุณแม่ทำให้เป็นดราม่าใหญ่โตจนมีการถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพไปหลายรายแต่ในขณะเดียวกันทางอ้ำพัชราภาและเอสุภชัยได้ยืนยันจะไม่ถอนตัวจากการเป็นผู้สนับสนุนในการจัดงานล่าสุดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 65 ศจ.ธงชัยประดับชนานุรัตน์ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติสต์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กธงชัยประดับชนานุรัตน์ระบุว่างานและพิธีคุณแตงโมภัทรธิดาหรือนิดาพัชรวีระพงษ์ที่รักยิ่งของพวกเรามีการเปลี่ยนแปลงสถานที่เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติมิตรสื่อมวลชนและแฟนคลับที่มีจำนวนมากให้เพียงพออย่างน้อย 1,000 คนขึ้นไปโดยการเห็นชอบของคุณแม่พนิดาและคริสตจักรแห่งความสุขโดยการอนุเคราะห์ด้วยใจกว้างขวางของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพทุกฝ่ายจึงเห็นสมควรเปลี่ยนสถานที่จัดงานใหม่เพื่อความเหมาะสมกับความต้องการโดยมีคุณเอสุภชัยผู้ปลูกปั้นและรักคุณแตงโมดุจบุตรสาวและคุณอัมพัชราภาผู้เอ็นดูคุณแตงโมดุจพี่น้องและเพื่อนฝูงอีกมากมายพร้อมทีมงานฝีมือเยี่ยมได้ร่วมกันเป็นผู้สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ด้วยความรักต่อคุณแตงโมอย่างสง่างามเป็นครั้งสุดท้ายภายใต้การอำนวยความสะดวกจากกรุงเทพมหานครและเขตสะพานสูงอรหนึ่งมีข่าวลือขำๆว่าผมเป็นผู้จ่ายเงินสำหรับการจัดงานครั้งนี้ 2มีความคลาดเคลื่อนว่าคริสตจักรเสรีภาพคิดค่าเช่าคืนละ 500,000 บาทตามราคาที่กำหนดไว้แต่แท้จริงคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพมีน้ำใจเอื้อเฟื้อโดยไม่คิดค่าเช่าแล้วแต่ผู้จัดจะถวายเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายผู้จัดจึงได้จัดงบประมาณด้านสถานที่3คืนไว้เพียง 100,000 บาทเท่านั้นโดยที่คุณเอสุภชัยเป็นผู้สนับสนุนด้วยความเต็มใจจึงเรียนชี้แจงให้ทราบโดยทั่วหน้ากันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ